สวัสดีค่ะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้พี่นุ้ยก็ยังอยู่กับมิวสิกวิดีโอของ BLACKPINK นะคะ HowYouLikeThat นะคะ อันนี้ก็เป็นพูดถึงเรื่องของการที่เราเอาชนะคำสบประมาทได้ แล้วก็แบบประสบความสำเร็จในที่สุดเนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะ สิ่งที่พี่นุ้ยจะมาพูดถึงนะคะ เป็นเรื่องของม้าที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอนะคะ เฮ้ยม้ามันคือม้าเอียง <laughs> ใช่ไหมบางคนก็สงสัยไงม้าตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือมาจากการตีความของเว็บไซต์ในต่างประเทศอีกแล้ว เขาบอกว่ามันเป็น Trojan Horse นะคะ Trojan Horse มันคืออะไร มันคือม้า Trojan ใช่ไหมบางคนก็ได้ยินคำศัพท์คำนี้มาจากเรื่องของคอมพิวเตอร์ แต่เดี๋ยวเรื่องของคอมพิวเตอร์เดี๋ยวเราไปว่ากันเนาะในคลิปต่อๆไปนะคะ แต่วันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของม้า Trojan ในการตีความอันนี้ก่อนในมิวสิกวิดีโอของ BLACKPINK นะคะ อย่างแรกเลยที่เราต้องมีความรู้ก็คือเราต้องรู้จักก่อนว่าไอ้ Trojan Horse เนี่ยมันคืออะไรนะคะ อันเนี้ยมันอ้างถึงตำนานของกรีกนะคะ ก็คือเล่ากันเลยสักนิดหนึ่งนะคะ เล่าแบบบ้านๆนิดหนึ่งจะได้เข้าใจได้ง่ายๆนะคะ ก็คือว่า กรีกเนี่ยนะคะชาวกรีกเนี่ยเขาก็มีศัตรูใช่ป่ะ แล้วเขาก็แบบอยากจะเอาชนะศัตรูให้ได้ แล้วแบบว่าทำสงครามมานานเขาคิดว่าเฮ้ยทำยังไงดีเราจะเอาชนะศัตรูของเราได้อ่ะเอางี้แล้วกัน เราก็ส่งม้าตัวใหญ่ตัวหนึ่งใช่ป่ะไปเป็นของขวัญให้เขาพอส่งม้าเป็นของขวัญให้เขาปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบนึกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นของขวัญอะไรเงี้ยก็แบบรับไว้นะคะศัตรูก็รับไว้ แล้วปรากฏว่ายังไงรู้ไหมนี่มันเป็นกลศึกค่ะมันเป็นกลอุบายของการทำศึกก็คือว่า เขาซ่อนคนซ่อนทหารไว้ในม้า แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะม้าเนี่ยนะคะมันก็ถูกเปิดออกมาใช่ป่ะ คนกรีกเนี่ยก็ออกมาแล้วก็มาแบบเหมือนโจมตีเมืองของศัตรูจนกระทั่งชาวกรีกก็สามารถที่จะ ชนะได้นะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของ Trojan Horse นะคะ และที่นี้หลายๆคนก็แบบคิดละเฮ้ยมันเกี่ยวอะไรกับเพลงนี้ใช่ไหมการตีความค่ะ เราสามารถตีความได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็ตีความไปในเรื่องของ victory หรือก็คือชัยชนะ เห็นไหมคะ สุดท้ายก็คือแบบเฮ้ยทำศึกอะจนชนะใช่ป่ะ ก็เหมือนกับชีวิตคนเราที่แบบตอนแรกตกต่ำใช่ป่ะ ตอนหลังก็แบบเฮ้ยฉันเอาชนะเธอได้แล้วนะอะไรแบบเนี้ย ฉันเอาชนะคำสบประมาทของเธอได้แล้วนะ แล้วก็แบบ มีการพูดแบบอ่ะ look at me look at you เอ้ยลองดูฉันสิแล้วลองดูเธอสิในวันนี้ฉันดีขึ้นมาแล้วอะไรแบบนี้ นี่คือการตีความในแบบที่หนึ่งนั่นก็คือตีความว่าเป็นเรื่องของชัยชนะนะคะ ต่อมาค่ะ มันก็จะมีการตีความในแง่ว่าเป็น symbol of deception deception คืออะไรก็คือแบบเหมือนเป็นการหลอกลวง การหลอกลวงนะคะ ก็จะเห็นว่าไอ้ม้าตัวเนี้ยตอนแรกอ่ะมันก็คือเหมือนเป็นของขวัญใช่ปะแต่สุดท้ายมันเป็นยังไง มันเป็นของขวัญที่แบบสุดท้ายมันคือการที่แบบไปทำลายอ่ะ ก็คือสุดท้ายเนี่ยศัตรูรับของขวัญไปนึกว่าเราเนี่ยจะ เรียกว่าอะไรล่ะนึกว่าเราเนี่ยจะไปสัมพันธไมตรีด้วยแต่สุดท้ายปุ๊บกลายเป็นว่าอันนั้นกลับเป็นแผนที่เราจะไปฆ่าศัตรูค่ะเขาก็เลยมีการบอกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกับเพลงนี้แหละเพลงนี้มันเหมือนกับการพูดถึงคนที่เกลียดอะคนที่เกลียด BLACKPINK หรือว่าเหมือนคนที่เกลียดเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเหมือนเป็นของขวัญสำหรับคนที่เกลียดเราแต่เนื้อเพลงคือยังไงเป็นการฆ่าคนพวกนั้นค่ะโดยการบอกว่าฉันนะคะตอนนี้เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วเป็นไงล่ะเห็นไหมมันเหมือนเป็นของขวัญที่แบบสุดท้ายคือมีเจตนาที่จะเชือดเฉือน <laughs> ก็คือการที่เขาคือเพลงนี้มันเหมือนเป็นการ พูดถึงการแก้แค้นน่ะแก้แค้นคนที่เคยดูถูกเราเคยสบประมาทเราไว้อะไรอย่างนี้นะคะและต่อมาเราก็สามารถตีความอย่างนี้ได้ด้วยว่าคือเหมือนมันเป็นตอนแรกเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเธอเนี่ยพวกเธอเนี่ยอยู่เหมือนกับเป็นคนที่แบบสิ้นหวังหมดหวังเห็นป่ะแต่สุดท้ายไอ้คนที่สิ้นหวังหมดหวังนั่นแหละกลายเป็นมาเอาชนะได้ในที่สุดเนี่ยมันคือเหมือนกับเป็น symbol of deception คือเหมือนแบบเฮ้ยใครจะไปคิดแต่ว่าคนที่ตอนแรกอ่ะมันจมอยู่ข้างล่างอ่ะมันเหมือนมันจะเอาชนะไม่ได้อ่ะแต่สุดท้ายเฮ้ยมันกลับ หาวิธีที่จะแบบ ทำให้ตัวเองสำเร็จได้ นะคะ อันนี้ก็คือเป็น symbol of deception นะคะ แล้วก็มันก็ยังสามารถมองได้อีกนะ คือเขาก็แบบโอ้โหมองกันหลากหลายมากอะคือตัวเนี้ยมันสามารถที่จะตีความได้อย่างหลากหลายมาก ก็จะเห็นว่ามีการตีความว่าเฮ้ยหรือมันจะเป็นอย่างนี้ ก็คือว่าเหมือนกับว่า ตอนต้นเรื่องเห็นไหมคะ ตอนต้น MV เนาะมันก็จะมีฉากที่แบบ ก็ ยืนอยู่ใช่ป่ะแล้วก็แบบมีดอกไม้ แล้วพอแบบดอกไม้ปิดตาอยู่ แล้วพอเอาดอกไม้ออกเป็นไงคะ เห็นเป็นน้ำตาใช่ป่ะ นั่นหมายความว่าอะไร บางครั้งเนี่ยเราดูเหมือนว่าเราจะอยู่แบบสบายอะอยู่แบบเฮ้ยมันเป็นดอกไม้อะมันเป็นอะไรที่สวยงาม คนที่ห้อมล้อมเราก็ต่างที่จะมาชื่นชมเรา แต่สุดท้ายคืออะไรคะ จริงๆแล้วมันซ่อนไว้ด้วยคราบน้ำตา ซ่อนไว้ด้วยความเจ็บปวด เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรที่ดูเหมือนจะดี คนที่ดูเหมือนจะชื่นชมเรา สุดท้ายคือเขาไม่ได้มีเจตนาดีกับเราจริงๆอ่ะคือเขาอ่ะอาจจะแบบทำร้ายเราอ่ะอยู่เบื้องหลังและทำให้เราเจ็บปวดก็ได้เห็นไหมคะ อันนี้คือแบบโอ้โหตีความกันอย่างแบบ ลึกล้ำซับซ้อนและซ่อนเงื่อนมากนะคะสำหรับคอนเซปต์ของ Trojan Horse ที่พบในเพลงของ BLACKPINK HowYouLikeThat เป็นยังไงกันบ้างคะ อันนี้ก็คือเราก็จะมาเปิดมุมมองให้เห็นนะว่า เฮ้ย การที่เราดูมิวสิกวิดีโอหรือว่าการที่เรารับสื่อฟังเพลงอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันสามารถที่จะคิดไปได้ แล้วก็ หาข้อมูลไปได้เรื่อยๆว่าเฮ้ยคนนี้เขาตีความยังไงนะคะดังนั้นเนี่ยเพลงนี้มันไม่ใช่แค่ความสนุกแต่มันให้ความรู้แล้วก็สามารถที่จะเปิดความคิดเปิดแง่มุมอะไรไปได้แบบร้อยแปดพันเก้ามากๆถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะก็มาติดตามพี่นุ้ยกันได้อีกที่นี่เลยนะคะ youtube.com/nuienglish ค่ะแล้วก็พบกันกับการตีความนะคะ HowYouLikeThat ในคลิปต่อๆไปค่ะกับพี่นุ้ยและโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษนุ้ย English ค่ะบ๊ายบายค่ะ